ว่าด้วยการลืมคำปฏิญญาณ กูเป็นโค ภิกษุทั้งหลาย ลาที่ย่างตามฝูงโคไปข้างหลังข้างหลัง แม้สิฮ้องอยู่ว่า กูก็เป็นโค กูก็เป็นโค ดังนี้ก็ตามที แต่สีของมัน ก็หาเป็นโคไปได้ไม่ เสียงของมัน ก็หาเป็นโคไปได้ไม่ เท้าของมันก็หาเป็นโคไปได้ไม่ มันก็ได้แต่เดินตามฝูงโคไปข้างหลังข้างหลัง ฮ้องเอาเองว่า กูก็เป็นโค กูก็เป็นโค ดังนี้ เท่านั้น ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบางรูปในกรณีเช่นนี้ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน คือ แม้สิเดินตามหมู่ภิกษุไปข้างหลังข้างหลัง ฮ้องประกาศอยู่ว่า ข้าก็เป็นภิกษุ ข้าก็เป็นภิกษุ ดังนี้ก็ตามที แต่ความใคร่ในการประพฤติศีลสิกขาของเธอ บ่เหมือนของภิกษุทั้งหลาย ความใคร่ในการประพฤติจิตสิกขาของเธอ บ่เหมือนของภิกษุทั้งหลาย ความใคร่ ในการประพฤติปัญญาสิกขาของเธอ บ่เหมือนของภิกษุทั้งหลาย ภิกษุรูปนั้น ได้แต่เดินตามภิกษุ ไปข้างหลังข้างหลัง ร้องประกาศเอาเองว่า ข้าก็เป็นภิกษุ ข้าก็เป็นภิกษุ ดังนี้เท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้ว่า ความใคร่ในการประพฤติศีลสิกขาของเฮา ต้องเข้มงวดเสมอ ความใคร่ในการประพฤติจิตตสิกขาของเฮา ต้องเข้มงวดเสมอ ความใคร่ในการประพฤติปัญญาสิกขาของเฮา ต้องเข้มงวดเสมอ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล สมณะแกลบ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงขับบุคคลนี้ออกไปเสีย ภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลาย จงขับบุคคลนี้ออกไปเสีย จงนำบุคคลนี้ไปให้พ้น ลูกนอกคอก ช่างเฮ็ดให้ลำบากใจกระไร ภิกษุทั้งหลาย นักบวชบางคน มีการเดิน การถอยกลับ การแลดู การเหลียวดู การคู่แขนคู่ขา การเหยียดมือเหยียดเท้า การทรงสังฆาฏิ ถือบาตรครองจีวร เหมือนเหมือนพวกภิกษุที่ดีรูปอื่นๆทั้งหลาย ชั่วเวลาที่ภิกษุทั้งหลาย ยังบ่เห็นอาบัติของเธอ เมื่อใดภิกษุทั้งหลายเห็นอาบัติของเธอเข้า เมื่อนั้น เขาทั้งหลายก็ฮู้จักเธอได้ว่า นี่เป็นสมณะอันตราย เป็นสมณะแกลบ เป็นสมณะขยะมูลฝอย ดังนี้ คันคนทั้งหลายฮู้จักเธอ ว่าเป็นคนเช่นนั้นแล้ว เขาก็เนรเทศเธอออกไปนอกหมู่ ข้อนั้นเพราะอิหยัง เพราะคนทั้งหลายมีความประสงค์ว่า อย่าให้คนชั่ว ทำลายพวกภิกษุที่ดีอื่นๆทั้งหลายเลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือน ต้นเข่าผี ซึ่งออกรวงมีแต่แกลบ บ่มีเนื้อในที่บริโภคได้ เกิดขึ้นในนาข้าว เต็มไปเบิดในฤดูเฮ็ดนา รากของมัน ลำต้นของมัน ใบของมันก็เบิ่งเหมือนเหมือนต้นข้าวทั้งหลาย ชั่วเวลาที่รวงยังบ่ออก เมื่อใด เมื่อรวงออกเมื่อนั้น จั่งฮู้ได้ว่า นี่เป็นต้นข้าวผีซึ่งมีแต่แกลบ บ่มีเนื้อในที่บริโภคได้ ดังนี้ คันคนทั้งหลายทราบเช่นนี้แล้ว เขาทั้งหลายก็ซอยกันถึงถอนพร้อมทั้งราก ทิ่มไปให้พ้นนาข้าว ข้อนั้นเพราะอิหยัง เพราะคนทั้งหลายมีความประสงค์ว่า อย่าให้ต้นข้าวผี ทำลายต้นข้าวยวะที่ดี อื่นๆทั้งหลายเลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น นักบวชบางคนในกรณีนี้ มีการเดิน การถอยกลับ การแลดู การเหลียวดู การคู่แขนคู่ขา การเหยียดมือเหยียดเท้า การทรงสังฆาฏิ ถือบาตรครองจีวร เหมือนเหมือนพวกภิกษุที่ดีรูปอื่นๆทั้งหลาย ชั่วเวลาที่ภิกษุทั้งหลายยังบ่เห็นอาบัติของเธอ เมื่อใด ภิกษุทั้งหลายเห็นอาบัติของเธอเข้า เมื่อนั้น เขาทั้งหลายก็ฮู้จักเธอได้ว่า นี่เป็นสมณะอันตราย เป็นสมณะแกลบ เป็นสมณะขยะมูลฝอย ดังนี้ คันคนทั้งหลายฮู้จักเธอว่า เป็นเช่นนั้นแล้ว เขาก็เนรเทศเธอออกไปนอกหมู่ ข้อนั้นเพราะอิหยัง เพราะคนทั้งหลายมีความประสงค์ว่า อย่าให้คนชั่วทำลายพวกภิกษุที่ดีอื่นๆทั้งหลายเลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนกองข้าวเปลือกกองใหญ่ ที่คนทั้งหลาย กำลังโรยกันอยู่ กลางลม ในข้าวเปลือกเหล่านั้น ข้าวที่เป็นเม็ดแท้ แข็งแกร่ง ก็ตกไปรวมกันอยู่กองหนึ่ง ส่วนข้าวที่ลีบที่เป็นแกลบ ลมก็พัดปลิวพาไปรวมเข้าเป็นอีกกองหนึ่ง เจ้าของจึงเอาไม้กวาด กวาดข้าวที่ลีบนั่นไปถิ่มเสีย ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะเจ้าของมีความประสงค์ว่า อย่าให้ข้าวลีบที่เป็นแกลบมาปนกับข้าวที่ดีอื่นๆทั้งหลายเลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น นักบวชบางคนในกรณีนี้มีการเดินการถอยกลับ การแลดู การเลี้ยวดู การคู่แขนคู่ขา การเหยียดมือเหยียดเท้า การทรงสังฆาฏิถือบาตรครองจีวร เหมือนเหมือนพวกภิกษุที่ดีรูปอื่นๆทั้งหลาย ชั่วเวลาที่ภิกษุทั้งหลาย ยังบ่เห็นอาบัติของเธอ เมื่อใดภิกษุทั้งหลายเห็นอาบัติของเธอเข้า เมื่อนั้น เขาทั้งหลายก็ฮู้จักเธอได้ว่า นี่เป็นสมณะอันตราย เป็นสมณะแกลบ เป็นสมณะขยะมูลฝอยดังนี้ คันคนทั้งหลายฮู้จักเธอว่า เป็นเช่นนั้นแล้ว เขาก็เนรเทศเธอออกไปนอกหมู่ ข้อนั้น เพราะอิหยัง เพราะคนทั้งหลายมีความประสงค์ว่า อย่าให้คนชั่วทำลายพวกภิกษุที่ดีอื่นๆทั้งหลายเลยดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่ง เปรียบเหมือนบุรุษที่ต้องการถังไม้ สำหรับใส่น้ำ ถือขวานที่คมเข้าไปในป่า เขาเคาะต้นไม้ต่างๆด้วยขวาน บรรดาต้นไม้ต่างๆเหล่านั้น ต้นไหน เป็นไม้เนื้อแข็งมีแก่นตัน ถือเคาะด้วยขวาน ย่อมส่งเสียงหนักๆ ส่วนต้นไม้ที่ผุใน น้ำซึมเข้าไปแช่อยู่ได้ จนเกิดเปื่อยผุขึ้นในตัวเอง ถือเคาะด้วยขวานเขาก็ส่งเสียงดังก้อง บุรุษผู้นั้นจึงตัดต้นไม้เนื้อผุในชนิดนั้นที่โคนแล้วตัดปลายออก ควานใน เฮ็ดให้เกลี้ยงเกลาอย่างดี คั้นแล้ว ก็ใช้เป็นถังสำหรับ ใส่น้ำได้สำเร็จ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น นักบวชบางคนในกรณีนี้มีการเดินการถอยกลับการแลดู การเลี้ยวดูการคู่แขนคู่ขา การเหยียดมือเหยียดเท้า การทรงสังฆาฏิถือบาตรครองจีวร เหมือนเหมือนพวกภิกษุที่ดีรูปอื่นๆทั้งหลาย ชั่วเวลาที่ภิกษุทั้งหลายยังบ่เห็นอาบัติของเธอ เมื่อใดภิกษุทั้งหลายเห็นอาบัติของเธอเข้า เมื่อนั้น เขาทั้งหลายก็ฮู้จักเธอได้ว่า นี่เป็นสมณะอันตราย เป็นสมณะแกลบ เป็นสมณะขยะมูลฝอยดังนี้ คันคนทั้งหลายฮู้จักเธอว่าเป็นเช่นนั้นแล้ว เขาก็เนรเทศเธอออกไปนอกหมู่ ข้อนั้นเพราะอิหยัง เพราะคนทั้งหลายมีความประสงค์ว่า อย่าให้คนชั่วทำลายพวกภิกษุที่ดีอื่นๆทั้งหลายเลย ดังนี้ เพราะอยู่ร่วมกัน จึงฮู้จักกันได้ว่า คนนี้มีความปรารถนาลามก มักโกรธ มักลบหลู่คุณท่าน หัวดื้อ ตีตนเสมอท่าน มีความริษยา มีความตระหนี่ และโอ้อวด ในท่ามกลางชน เขาเป็นคนมีวาจาหวาน ปานสมณะที่ดีพูด แต่ในที่ลับคน ย่อมเฮ็ดสิ่งที่คนชั่ว ซึ่งมีความเห็นต่ำทราม บ่เอื้อเฟื้อระเบียบ พูดจาปลิ้นปล้อนโป้ปด เขาเฮ็ดกันทุกอย่าง ทุกคน พึงร่วมมือกำจัดเขาออกไปเสียทุกคน พึงซอยกัน ทิ้งถอนบุคคลที่เป็นดุจต้นเข้าผีนั่น ทิ้ง พึงซอยกันขับคนกลวงเป็นโพงไปให้พ้น พึงซอยกันคัดเอาคนที่บ่แม่นสมณะ แต่ยังอวดอ้างตนว่าเป็นสมณะออกทิ่มเสีย ดุจชาวนา โห้ยข้าวเปลือกกลางลมเพื่อคัดข้าวลีบออกทิ่มเสียฉะนั้น อนึ่ง คนเฮา เมื่อมีการอยู่ร่วมกันกับคนที่สะอาด หรือคนที่บ่สะอาดก็ตาม ต้องมีสติกำกับอยู่ด้วยเสมอ แต่นั้น พึงสามัคคีต่อกัน มีปัญญาเฮ็ดที่สุดทุกข์แห่งตนเถิด มักให้ผู้หญิงประคบประหงม พราหมณ์ มีสมณะ หรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ ปฏิญญาโตว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ เขาบ่เสพเมถุนธรรม กับด้วยมาตุคามก็จริงแล แต่ว่าเขายังยินดีการลูบทา การขัดสีการอาบ การนวดฟั้นที่เฮ็ดให้โดยมาตุคาม เขาปลาบปลื้มยินดีโดยการเฮ็ดเช่นนี้จากมาตุคาม พราหมณ์ นี่แล คือความขาด ความทะลุ ความด่าง ความพร่อยของพรหมจรรย์ พราหมณ์ เฮากล่าวว่า ผู้นี้ประพฤติพรหมจรรย์บ่บริสุทธิ์ ยังประกอบด้วยการเกี่ยวพันด้วยเมถุน ย่อมบ่พ้นจากความเกิด ความแก่ และความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และ ความคับแค้นใจ ชื่อว่ายังบ่พ้นจากความทุกข์ได้ มักสัปยอกกับหญิง พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่ง มีสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ปฏิญญาณตัวว่า เป็นพรหมจารีโดยชอบ เขาบ่เสพเมถุนกับด้วยมาตุคาม และ บ่ยินดีการลูบทาการขัดสีการอาบการนวดฟั้น ที่ได้รับจากมาตุคามก็จริงแล แต่ว่า เขายังพูด เอาไหม เขายังพูดจาซิกซี่ เล่นหัวสัปยอกด้วยมาตุคาม เขาปลาบปลื้มยินดีด้วยการเฮ็ดเช่นนั้นจากมาตุคาม พราหมณ์ นี่แล คือความขาด ความทะลุ ความด่าง ความพร่อยของพรหมจรรย์ พราหมณ์ เฮากล่าวว่าผู้นี้ ประพฤติพรหมจรรย์บ่บริสุทธิ์ ยังประกอบด้วยการเกี่ยวพันด้วยเมถุน ย่อมบ่พ้นจากความเกิดความแก่และความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และ ความคับแค้นใจ ชื่อว่ายังบ่พ้นจากความทุกข์ได้ มักสบตาหญิง พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่ง มีสมณะ หรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ปฏิญญาตัวว่า เป็นพรหมจารีโดยชอบ เขาบ่เสพเมถุนธรรม กับด้วยมาตุคาม บ่ยินดีการลูบทา การขัดสี การอาบ การนวดฟั้น ที่ได้รับจากมาตุคาม ทั้งบ่ยินดีในการพูดจาเซ็กซี่เล่นหัวสัปยอกับด้วยมาตุคามก็จริงแล แต่ว่า เขายังชอบสบตาด้วยตากับมาตุคาม เขาปลาบปลื้มยินดีด้วยการเฮ็ดเช่นนั้นจากมาตุคาม พราหมณ์ นี่แล คือความขาดความทะลุความด่างความพร่อยของพรหมจรรย์ พราหมณ์เฮากล่าวว่าผู้นี้ประพฤติพรหมจรรย์บ่บริสุทธิ์ ยังบ่ประกอบด้วยการเกี่ยวพันด้วยเมถุน ย่อมบ่พ้นจากความเกิดความแก่และความตาย ความโศกความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กายความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ ชื่อว่ายังบ่พ้นจากทุกข์ได้ มักฟังเสียงหญิง พราหมณ์อีกอย่างหนึ่ง มีสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ปฏิญญาณตนว่า เป็นพรหมจารีโดยชอบ เขาบ่เสพเมถุนกับด้วยมาตุคาม บ่ยินดีการลูบทา การขัดสีการอาบการนวดฟัน ที่ได้รับจากมาตุคาม บ่ยินดีในการพูดจาเซ็กซี่เล่นหัวสัปยอกับด้วยมาตุคาม ทั้งบ่ยินดีในการสบตา ด้วยตากับมาตุคามก็จริงแล แต่ว่า เขายังมักฟังเสียงของมาตุคาม ที่หัวเราะอยู่ก็ดี เว้าจาอยู่ก็ดีขับร้องอยู่ก็ดี ร้องไห้อยู่ก็ดี ข้างนอกฝาก็ตาม นอกกำแพงก็ตาม เขาปลาบปลื้มยินดีด้วยการเฮ็ดเช่นนั้นจากมาตุคาม พราหมณ์ นี่แลคือความขาดความทะลุความด่างความพร่อยของพรหมจรรย์ พราหมณ์ เฮากล่าวว่าผู้นี้ ประพฤติพรหมจรรย์บ่บริสุทธิ์ ยังประกอบด้วยการ เกี่ยวพันด้วยเมถุน ย่อมบ่พ้นจากความเกิดความแก่และความตายความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กายความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจ ชื่อว่ายังบ่พ้นจากทุกข์ได้ มักระลึกถึงความหลังกับ เกี่ยวกับหญิง พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่ง มีสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ปฏิญญาณตัวว่า เป็นพรหมจารีโดยชอบ เขาบ่เสพเมถุนธรรมกับด้วยมาตุคาม บ่ยินดีการลูบทาการขัดสีการอาบการนวดฟัน ที่ได้รับจากมาตุคาม บ่ยินดี ในการพูดจาซิกซี่ เล่นหัวสัปยอกกับด้วยมาตุคาม บ่ยินดีในการสบตา ด้วยตากับมาตุคาม ทั้งบ่ยินดีในการฟังเสียงของมาตุคามก็จริงแล แต่ว่าเขามักตามระลึกถึงเรื่องเก่า ที่เคยหัวเราะ เล้าโลม เล่นหัวกับด้วยมาตุคาม เขาปลาบปลื้มยินดี ด้วยการเฮ็ดเช่นนั้นจากมาตุคาม พราหมณ์ นี่แลคือความขาด ความทะลุความด่างความพร่อยของพรหมจรรย์ พราหมณ์ เฮากล่าวว่าผู้นี้ ประพฤติพรหมจรรย์บ่บริสุทธิ์ ยังประกอบด้วยการเกี่ยวพันด้วยเมถุน ย่อมบ่พ้นจากความเกิด ความแก่ และความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจ ชื่อว่ายังบ่พ้นจากทุกข์ได้ มักเบิ่งผู้อื่นบริโภคกาม พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่ง มีสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ ปฏิญญาตัวว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ เขาบ่เสพเมถุนธรรม กับด้วยมาตุคาม บ่ยินดีการลูบทาการขัดสีการอาบการนวดฟันที่ได้รับจากมาตุคาม บ่ยินดีในการพูดจาซิกซี่เล่นหัวสัปยอกกับด้วยมาตุคาม บ่ยินดีในการสบตาด้วยตากับมาตุคาม บ่ยินดีในการฟังเสียงของมาตุคาม ทั้งบ่มักตามระลึกถึงเรื่องเก่า ที่เคยหัวเราะเล้าโลม เล่นหัวกับด้วยมาตุคามก็จริงแล แต่ว่าเขาเพียงแต่เห็นคหบดี หรือบุตรคหบดี ผู้อิ่มเอิบเพียบพร้อมด้วยกามคุณทั้งห้า ได้รับการบำเรออยู่ด้วยกามคุณ เขาก็ปลาบปลื้มยินดีด้วยการได้เห็นการกระทำเช่นนั้น พราหมณ์ นี่แลคือความขาดความทะลุความด่างความพร่อย ของพรหมจรรย์ พราหมณ์ เฮากล่าวว่าผู้นี้ ประพฤติพรหมจรรย์บ่บริสุทธิ์ ยังประกอบด้วยการเกี่ยวพันด้วยเมถุน ย่อมบ่พ้นจากความเกิด ความแก่ และความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจ ชื่อว่ายังบ่พ้นจากทุกข์ได้ ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อเป็น เทพยดา พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่ง มีสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ ปฏิญญาณตนว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ เขาบ่เสพเมถุนธรรมกับด้วยมาตุคาม บ่ยินดีการลูบทา การขัดสี การอาบ การนวดฟัน ที่ได้รับจากมาตุคาม บ่ยินดีในการพูดจาซิกซี่เล่นหัวสัปยอกกับด้วยมาตุคาม บ่ยินดีในการสบตาด้วยตากับมาตุคาม บ่ยินดีในการฟังเสียงของมาตุคาม บ่มักตามระลึกถึงเรื่องเก่าที่เคยหัวเราะเล้าโลมเล่นหัวกับด้วยมาตุคาม และ เทิงบ่ยินดี ที่สิเห็นพวก คหบดีหรือบุตรคหบดี ผู้ที่อิ่มเอิบ เพียบพร้อมด้วยกามคุณทั้งห้าแล้วตนพลอยนึกปลื้มใจก็จริงแล แต่ว่าเขาประพฤติพรหมจรรย์ โดยตั้งความปรารถนาเพื่อไปเป็น เทพยดาพวกใดพวกหนึ่ง พราหมณ์ นี่แลคือความขาดความทะลุความด่าง ความพร่อยของพรหมจรรย์ พราหมณ์เฮากล่าวว่า ผู้นี้ประพฤติพรหมจรรย์บ่บริสุทธิ์ ยังประกอบด้วยการเกี่ยวพันด้วยเมถุน ย่อมบ่พ้นจากความเกิดความแก่และความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจ ชื่อว่ายังบ่พ้นจากทุกข์ได้